สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสมุนไพรที่ช่วยแก้รักษาอาการไมเกรนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยอาการไมเกรนเชื่อว่าทุกคนส่วนใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปเนี่ยมักจะประสบปัญหาไมเกรนแน่นอน โดยเฉพาะเพศหญิง บางทีอาการไมเกรนก็จะมาตอนช่วงที่ก่อนมาประจำเดือน เพราะว่า เนื่องจากฮอร์โมนในร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดอาการไมเกรนได้ ไมเกรนเนี่ยเป็นอาการปวดหัวที่รุนแรง แล้วก็จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียน บางคนก็จะเห็นก่อนจะมีไมเกรน บางคนก็จะเห็นแสงวาบขึ้นมาก่อน แล้วก็จะรู้แล้วว่าจะเป็นไมเกรนแล้วนะ ก็จะเริ่มปวดหัวขึ้น สาเหตุส่วนใหญ่ของไมเกรนน่ะ นอกจากฮอร์โมนที่พูดไปแล้วว่าในเพศหญิงมักจะเกิดขึ้นตอนที่ก่อนมาประจำเดือนเนี่ย ก็ยังมีเกี่ยวกับพวกอาหาร สภาพแวดล้อม ความเครียด โดยเฉพาะความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เกิดอาการไมเกรนได้ หรือการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ปกติแล้วอะไมเกรนมักจะเกิดในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะคะว่าเพศชายก็เป็นได้เหมือนกัน คราวนี้เมื่อเราเกิดอาการไมเกรนแล้วเนี่ย เราก็ลองมาหาวิธีการรักษาไมเกรนแบบง่ายๆ โดยลองเอาสมุนไพรไทยที่มีอยู่ หรือสมุนไพรที่เราเจอทั่วไปเนี่ยมารักษาไมเกรนกัน เนื่องจากว่าการที่ใช้สมุนไพรเนี่ยมันเป็นธรรมชาติทำให้เกิดผลข้างเคียงน้อย แล้วก็สมุนไพรเนี่ยก็มีหลายชนิดด้วยนะคะ ที่ช่วยรักษาอาการหรือบรรเทาอาการไมเกรนได้ เช่นอันแรกเลยเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีก็คือขิง ขิงเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลย เพราะว่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยหน้าหนาวใช่ไหมคะ เราก็จะดื่มน้ำขิงกันเพื่อเพิ่มอุณหภูมิความอบอุ่นให้กับร่างกาย นอกจากขิงจะมีสรรพคุณที่ทำให้รู้สึกว่าเราอบอุ่นร่างกายแล้วเนี่ย ขิงยังมีสารต้านอาการอักเสบ ต้านไวรัส ต้านเชื้อรา แล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย นอกจากนี้เนี่ยตัวขิงเนี่ยจะช่วยลดอาการปวดหัวและคลื่นไส้ได้ เมื่อเราเกิดอาการเนื่องจากว่าการลดอาการปวดหัวและคลื่นไส้ได้เนี่ย ก็เลยทำให้ลดช่วยบรรเทาการปวดไมเกรนได้นั่นเอง ก็ลองนำเอารากขิงสดนะคะ หรือว่าแห้งก็ได้เนี่ย มาชงเป็นชาขิงดื่มดูเมื่อเราเปิดอาการปวดหัว อันที่2ก็คือพวกน้ำมันหอมระเหย พวกพืชที่มีน้ำมันหอมระเหย เช่นสะระแหน่ เปปเปอร์มินต์ พวกสะระแหน่กับเปปเปอร์มินต์เนี่ย จะมีสารที่เป็นสารออกฤทธิ์เป็นตัวเมนทอล ตัวเมนทอลเนี่ยก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่น บรรเทาอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน ก็ลองเอาพวกน้ำมันเปปเปอร์มินต์หรือน้ำมันสะระแหน่เนี่ยมาทาที่บริเวณขมับหน้าผาก ก็คือพวกน้ำมันพอเราสูดดมเข้าไปเนี่ย เราก็จะทำให้เราปลอดโปร่งสมองโล่งสบายอะไรเงี้ยนะคะ เป็นต้น อีกอันหนึ่งก็คือมะรุมค่ะ มะรุมเนี่ย นอกจากเอาไปเป็นแบบกินทำเป็นอาหารกินแล้วเนี่ย ก็สามารถทำเป็นลักษณะรูปแบบของ น้ำมันหอมระเหยได้เหมือนกันนะคะ มาใช้เป็นน้ำมันมะรุมสกัดอะไรเงี้ย มาทาบรรเทาอาการปวดหัวได้เช่นกัน โดยตัวมะรุมเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี ช่วย ช่วยลดการขยายตัวของหลอดเลือด ซึ่งสาเหตุหลักของการเกิดปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็คือว่าการที่เส้นเลือดที่สมองเราเนี่ยค่ะหรือตรงเส้นรอบกะโหลกเราเนี่ยมันขยายตัวออกเลยทำให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรนได้ แล้วก็พืชอย่างที่หนึ่งก็คืออย่างใบบัวบกใบบัวบกเนี่ย ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยปรับสมดุลของธาตุลมภายในช่วยเพิ่มการหมุนเวียนของระบบเลือดได้ ก็ใบบัวบกเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินแบบว่าเอาใบบัวบกสดมาปั่นเป็นน้ำแบบกินเป็นน้ำบัวบกเนี่ยก็ลองทำเป็นลักษณะแบบชาชงดูก็ได้นะคะ แล้วก็เพื่อให้กินง่ายขึ้นเนี่ยเนื่องจากใบบัวบกมีรสขม ก็ควรจะลองผสมน้ำผึ้งลงไปนิดน้อยอย่างเงี้ยเพื่อช่วยให้มันสามารถดื่มรับประทานได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าอาการปวดหัวของไมเกรนของเราเนี่ยเป็นมากขึ้นเป็นบ่อย แล้วก็แบบเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นไม่ได้เกี่ยวกับว่าถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ยก็จะแบบว่าไม่ได้เกี่ยวกับภาวะของการที่แบบว่าอยู่ๆใกล้จะมาเมนแล้วก็มีอาการแบบปวดหัวศีรษะอย่างเงี้ยก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดหัวไมเกรนของเราเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะว่าถ้าเกิดจากความเครียดเนี่ยก็แค่ผ่อนคลายลองหากิจกรรมอะไรดูที่ทำให้แบบลดความเครียดลง เพื่อหาวิธีการรักษาที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลต่อไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเรารู้ต้นเหตุของอาการไมเกรนที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการไมเกรนได้ อย่างเช่นว่าถ้าเรากินอาหารประเภทนี้เข้าไปทำให้เกิดอาการไมเกรนเราก็จะรู้ว่าถ้าเราไม่กินอาหารตัวนี้นะเราก็จะไม่เกิดอาการไมเกรนหรือสิ่งกระตุ้นอื่นๆความเครียดหรือการนอนไม่พอก็หวังว่าการแนะนำว่าเราโมสมุนไพรมาช่วยรักษาไมเกรนเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะ